เอาแล้วมีคนผลักแล้วตุ้ม มาแล้วค่ะ Ticha ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ โอเค ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง บอบโบ
Ticha Chita family.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาเด็กๆไปเรียนว่ายน้ำกันค่ะ ไปเจอกันที่สระได้เลย บ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่สระว่ายน้ำกันนะคะ เด็กๆถอดรองเท้าค่ะ แต่งตัวมาพร้อมเลยนะคะ ไปกันเลย คุณครูรอแล้ว สวัสดีค่ะ Ticha กับชิตาพร้อมลงน้ำแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Ticha กับชิตา จะว่ายน้ำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นการเรียนวันที่สาม เด็กๆอาจจะชอบว่ายน้ำชอบเล่นน้ำมาก แต่ว่าคราวนี้ Ticha กับชิตาว่ายน้ำไม่เป็นหม่าม้าก็เลยพา Ticha กับชิตามาเรียนว่ายน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเขาไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆก็จะได้แบบเออโอเคไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะจมน้ำหรือว่าเป็นอะไร ตอนนี้ก็ จะฝึกตีขา จิ้วๆไปเลยค่ะ โอ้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  ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยค่ะทุกคน ว้าว ตอนนี้ก็ยังคงต้องใช้อุปกรณ์อยู่นะคะ เอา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 ชิตาไปไหน ชิตาไปไหน ชิตาไปไหนลูก <laughs> ชิตาออกนอกเส้นทางนิดนึงนะคะทุกคน เริ่มจะเฉียงออกไปข้างนอกแล้วค่ะ อันนี้ก็ฝึก กั้นหายใจ โอเค แต่ถ้ายังไม่สวยนะ <laughs> Ticha ท่าเป็นกบเลยทุกคน กำลังฝึกกั้นหายใจกันอยู่ค่ะ ฮึบลงไปเลย ชิตาขอไปก่อนค่ะ ว้าว วันนี้ชิตามาก่อนค่ะ ทุกทีจะเป็น Ticha มาก่อนนะ อุ้ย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  ท่ายังไม่ได้นะคะ <laughs> ชิตามาแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยด้วยความที่ชิตาไม่ค่อยดีดขา ก็เลยยัง ไปไม่ค่อยไหว ตักแตกตักแตกตักแตกอยู่ตรงนั้น ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นเองเนาะ มาแล้วรอบนี้จะเป็น Ticha นะคะ Ticha อยากได้โฟมเหมือนน้อง แต่ Ticha ก็ยังดีดขาไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้คือเรามาเริ่มต้นแบบเริ่มต้นเลยจากเด็กที่ว่ายไม่เป็นเลยนะคะ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็จะดำน้ำหรืออะไรเงี้ยได้พอได้ แต่คราวนี้เขาจะว่ายน้ำจริงจังอ่ะไม่ได้ เราก็เลยต้องมาฝึกก่อน ดูสิคะ เด็กไม่มีทักษะเลยเห็นไหมคะ การเรียนว่ายน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ตาทำอะไรอยู่ ชิตากำลังนั่งรอ Ticha กลับมานะคะ เพื่อที่จะเป็น คิวของชิตาที่จะลงน้ำแต่ว่า ทำอะไรอยู่เนี่ย Ticha กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ดีดขาเป็นปั่นจักรยานเลยทุกคน โอเค พอกลับไปถึงก็ฝึกดำน้ำอีกแล้วค่ะ ฝึกกั้นหายใจกันก่อนนะคะ ดุกดิกดุกดิกแล้ว โอเค รอบนี้เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วค่ะ ดูสิว่าชิตาจะ ว่ายน้ำกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้หรือเปล่า แน่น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  ว้าว มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าก็ ดีดขาไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> การดีดขาของชิตาตอนนี้ก็คือ เขาดีดตูด <laughs> เขาดุกดิกดุกดิกที่ก้น เขามีความรู้สึกว่าดุกดิกดุกดิกที่ก้นก็คือสามารถว่ายน้ำได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่เหนื่อย เห็นไหมครูถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเอาอีก เอาอีก โอเค ขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นฝั่งแล้ว ตอนนี้ตา Ticha ค่ะ คือจริงๆแล้วน้องจะทำตามพี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าบ้านนี้ก็คือพี่ทำตามน้องทุกอย่าง อันนี้จะเป็นรอบของ Ticha นะคะ เด็กสองคนจะมีปัญหาการดีดขาจริงๆด้วย แล้วก็การทรงตัวก็ยังไม่ ยังไม่เป๊ะนะคะ แต่ยกก้นขึ้นตลอดเลย หวังว่าถ้าจบคอร์สเขาอาจจะแบบเออพอว่ายน้ำได้อะไรเงี้ย ต่อให้ไม่เก่งอย่างน้อยเด็กก็ควรจะอยู่ในน้ำลึกได้ก็ยังดีค่ะ อันนี้ชิตานะคะ รอ Ticha ชิตาก็จะ กั้นหายใจรอค่ะ ฝึกกั้นหายใจรอ <laughs> จะไม่ได้ลึกเกินไปเด็กสามารถมาฝึกได้สบายๆ มามาชอบตรงที่ว่ามีครูสอนเป็นแบบ one by one น่ะ รู้สึกว่าแบบมันปลอดภัย จริงๆเขาสอน one one by one นะคะ แต่ว่าคือลูกเราสองคนน่ะ เขาไม่ไม่ชอบที่จะแยกกัน เขาอยากเรียนครูคนเดียวกัน ก็เลยคุณครูเขาก็อนุโลมให้จริงๆอ่ะ ก็ต้องเป็นครูสองคน แต่ว่านี่ก็คือเรียนสองคน แต่ครูคนเดียวกัน เขาก็ยอมที่จะรอกันได้ไม่เป็นไร โอเค เรารู้สึกว่าโอเคงั้นถ้าเขาชอบเล่นน้ำขนาดนี้มาเรียนว่ายน้ำดีกว่าก็จะช่วยให้เขาแบบมั่นใจในการเล่นน้ำขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบโอเคลูกเล่นน้ำได้เราดูอยู่ห่างๆได้อะไรเงี้ยตอนนี้เราต้องดูอยู่ใกล้ๆก่อนแล้วก็ยังจะฝึกการโผล่ขึ้นมาหายใจของเด็กอยู่นะคะแล้วก็ดีดขา แรกๆก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ Ticha กับชิตาด้วยนะคะ โอเคฝึกหายใจ <laughs> พอพอใช้แขนแล้วก็จะลืมขา ตอนนี้คุณครูกำลังสอนวิธีแหวกน้ำนะคะใช้แขนแหวกน้ำเด็กยังทำไม่เป็นค่ะ Ticha มีความทรงตัวในน้ำได้ดีกว่าชิตานะคะก็เลยโอเคไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามฝึกขึ้นมาหายใจให้ได้แล้วก็จัดท่าให้สวย เอาแล้วมีคนผลักก็ตุ้ม มาแล้วค่ะ Ticha ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ โอเคค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง โอเคโผล่ขึ้นมาหายใจโอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้ Ticha กับชิตาเขาอายุห่างกัน ปีกว่าเขาเป็นหัวปีท้ายปีค่ะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออโอเค Ticha กับ Ticha กับชิตาเขาเป็นฝาแฝดแต่ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นพี่น้องค่ะแต่หน้าเขาอ่ะก็เหมือนกันแล้วก็ชิตาเขาตัวโตอ่ะเขาก็เลยตัวเท่า Ticha เลยก็เลยไม่รู้ว่า Ticha ตัวเล็กหรือว่าชิตาตัวโต ตัวเท่ากันเลยค่ะเหมือนฝาแฝดเลยแล้วก็หน้าเขาก็ไปโซนเดียวกัน ก็เลยไปไหนก็มีแต่คนทักว่าเป็นฝาแฝดจริงๆไม่ใช่นะคะ เห็นไหมคุณครูเขาลอยอ่ะคนว่ายน้ำเป็นอ่ะนิดนึงก็ลอยได้แหละ แต่จริงๆหม่าม้าก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะหม่าม้าก็อยากให้ลูกว่ายเป็นนั่นแหละก็เลยพามาเรียนซะเลยเพราะว่าหม่าม้าสอนไม่ได้ไงหม่าม้าว่ายไม่เป็น เดี๋ยวเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุเราช่วยเขาไม่ได้ไงแต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยเราได้ <laughs> มาคิดอะไรเนี่ย ตอนนี้ Ticha ติดอุปกรณ์อีกแล้วค่ะ มาแล้วอุ้ยลอยตุ๊บป่องแล้ว ว้าว คุณครูบอกให้ทำอะไรคะระหว่างรอให้ทำอะไรเอ่ย ใช่ bubble ทำไงคะ bubble โอเค โอเคเก่งมากเก่งมาก <laughs> ฝึก bubble <laughs> เขาแค่นี้เองเหรอสั้นๆแค่นี้เหรอลูก ว้าวตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าปลาดาว มาตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วค่ะ เอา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  <laughs> อ้วนอ้วนอ้วนเอาเอาเอา แงะ นี่เป็นตา Ticha นะคะ Ticha ก็จะปลาดาวแล้ว โอ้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  ตอนนี้ก็จะจบคาบแล้วนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันว่า กว่า Ticha กับชิตาจะว่ายน้ำเป็นต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงที่สาม เด็กๆกลุ่มต่อไปก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวกลุ่มเราก็จะขึ้นสระแล้ว อันนี้ชิตามาแล้ว ชิตามาแล้ว เออ ชิตามาแล้ว ตอนนี้ว่ายน้ำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาโซนแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปเร็วลูกไป จบคลาสว่ายน้ำวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม สนุกเหรอ ว่ายเป็นยังเราอะ เป็นแล้วเหรอ ยังไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวไว้ วันอะไรนะ พรุ่งนี้เรามาว่ายน้ำต่อใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะคะ
คลิปนี้ Ticha กับชิตาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราว่ายน้ำเก่งด้วย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย Ticha Chita family.